Secure, you can rest your mind assured that I'll be loving you always. As no
สนับสนุนโดยสาหร่ายฮาวายอิสนใจสั่งซื้อสาหร่ายสไปรูริน่าในราคากระปุกละ 1,200 บาท แต่พิเศษโทรสั่งซื้อตอนนี้ 2 กระปุก แถมฟรีให้อีก 1 กระปุก ในราคาโปรโมชั่น 2,400 บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่ 082-782-5933 ถึง 35 เพื่อสุขภาพที่ดีและสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ของวันจันทร์นะครับรายการชีวรักษ์ก็มีโอกาสได้ต้อนรับคุณหมอท่านหนึ่งที่ท่านเชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพรเรื่องของความงามและรวมถึงสารสกัดจากธรรมชาติอีกหลายตัวทีเดียวนะครับท่านเคยเขียนหนังสือเรื่อง รับกำจัดโรคหรือกินน้อยอยู่นานโอ้ฟังดูแล้วเนี่ยหลายท่านบอกมันสวนทางกับชีวิตฉันเหลือเกินนะครับทำไมอ่ะกินน้อยจะได้อยู่นานๆได้ยังไงกินเยอะๆสิร่างกายจะได้แข็งแรงไม่รู้แหละครับแต่ท่านเองอยู่ในรายการของเราในวันนี้แล้วนะครับขอต้อนรับนะครับคุณหมอนิพันธ์พงศ์พานิชครับหมอต้นครับสวัสดีครับหมอต้นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
ก่อนเข้าเรื่องเบาหวานนะคุณหมอ
ครับ
กินน้อยอยู่นาน
กินน้อยอยู่นานจริงเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ผมว่าเขา คือความรู้ของเราตอนนี้คือกินเยอะๆบำรุงเยอะๆเนี่ยมัน
ครับ
หลายๆอย่าง
จะได้แข็งแรงไหมเหรอฮะ
สารอาหาร
โอ้โห อย่างนั้นก็ไม่มีการคำว่าคุมแคลอรี่แล้วล่ะครับ
อ๋
อ๋อ
คนเราบริโภคอาหารนะครับ
อ
เกินวันละ 1,200 กิโลแคลอรี่เนี่ย
ครับ
ทุกอย่างเป็นส่วนเกินหมดแล้ว
อ
ถ้า
สะ
ืม
เป็นส่วนเกินนะครับ
สม
สะสมอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็เราเกินทุกวันไม่มีโอกาสเมื่อไหร่ที่จะหยิบของสะสมมาใช้สักที
โอ
อ้ืม
สะสมแล้วก็สะสมอีก
ครับ
การสะสมนะครับ เป็นการใช้ทรัพยากรในร่างกายที่เปลืองมากๆ
อา
เอาแป้งที่ส่วนเกินเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เรา
อืม
ครับ
ร่างกายจะไปสะสมเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
เราสูญเสียทรัพยากรในการเปลี่ยนแป้งให้เป็นไขมัน เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล เปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันแทนที่จะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงาน
ครับ
แต่เราต้องเสียพลังงานมาเปลี่ยนให้เป็นไขมันอีกทีหนึ่ง
อะฮะ อ
อ
นะคืรับ
ืม
ม
เสร็จแล้วของสะสมที่เอาไว้มากๆนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามถ้ามากเกินไป
ครับ
ถ้าเป็นไขมันนะครับ
ครับ
ไปบล็อกครับ เส้นเลือด เส้นน้ำเหลืองนะครับ
อืม ครับ
เสร็จแล้วนะครับ นอกจากจะไปบล็อกไม่ให้เลือดให้น้ำเหลืองวิ่งได้ดีแล้ว
ครับ
ก็ยัง เป็นเซลล์ทุกอย่างต้องใช้พลังงาน
ครับ
อืม
เซลล์ไขมันแม้แต่จะเป็นเซลล์ให้พลังงานเองก็เถอะ แต่ว่าอยู่เฉยๆเนี่ยเขาตาย
ครับ
ค่ะ
เขาต้องดูดสารอาหารของเรา
อืม
ครับ
ดูดทุกอย่างของเราเข้าไป ถึงจะแม้เป็นจำนวนน้อย
อือฮึ
แต่ก็คือดูด
ครับ
ยิ่ง
ค่ะ
อืม
ไขมันเยอะๆก็ยิ่งดูดมาก แทนที่นะครับ ร่างกายเราจะใช้ทรัพยากรส่วนนี้นะครับ ไปเลี้ยงร่างกายส่วนอื่นๆ
ครับ
อืม
แต่ไม่ได้ ต้องเอาไปเลี้ยงไขมันที่ชาติไหนก็ไม่ได้ใช้อะ
อ๋อ
นั่นน่ะสิ ผมเห็นมาเยอะนะฮะส่วนใหญ่แล้วถ้ามีแล้วเนี่ยพอเริ่มมีแล้วเนี่ยมันจะเริ่มสะสมหนาขึ้น
ครับ
มันไม่ใช่หดลงใช่ไหม
หนาขึ้น
ครับ
มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
น้อยคนนักที่จะทำได้นะ
ไม่มีเวลาเอาไปใช้สักทีไขมันสะสม
นั่นน่ะสิมันจะเอา
ๆค่ะ
คือสะสมตลอดชีพ
ไปใช้ในทางไหนบ้างคุณหมอ
เอาไว้ใช้ในสมมุติว่าวันหนึ่งเราใช้พลังงานนะครับ 1,200 กิโลแคลอรี่พอดีเป๊ะนะครับแล้วเราทานอาหารเข้าไป
ครับ อะฮะ
1,200 กิโลแคลอรี่พอดีก็คือเบ็ดเสร็จลบการหักลบเจ้า
เจ้ากัน
แต่วันไหนก็ตามนะครับ เราเกิด
กินหนักหน่อย
ฟิต มากๆนะครับ
อ๋อฟิตมาก
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายมากหรือว่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ทำงานหนัก
าอยู่ๆมันทำงานหนักซึ่งนานๆปีจะมีสักหนหนึ่ง
อ่า
ครับ
วันนั้นใช้ไปจาก 1,200 ปกติกลายเป็น 2,000
อ่าฮะ
อ๋อ
นะครับเรายังทานอาหารเท่าเดิม 1,300 คราวนี้แหละครับเราเรียกใช้700แล้ว
ครับ โอ้มาแล้วนะฮะ
อ๋อได้ใช้ไปหน่อยนะ
ได้ใช้แล้วได้ใช้700 แต่ขอโทษครับเรามีเป็นแสนเลย
ครับ
ปะโถ
<laughs> นั่นน่ะสิ
<laughs>
ไม่น่ามันถึงไม่ไปสักที
แล้วเราจะเพิ่มทุกวัน
ถ้าผมจะเปรียบเทียบได้ไหมหมอต้นมันเปรียบเทียบกันได้ให้เห็นภาพนิดนึงได้ไหมฮะว่า
ครับ
ค่ะ
อย่าง1,000กิโลแคลอรี่เนี่ย
ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบกับไขมันเนี่ยมันจะเท่ากับไขมันสักกี่กรัม
ขนาด
ไขมัน1กรัมนะครับให้พลังงาน9กิโลแคลอรี่
ครับ
ค่ะ
เอาเป็น10แล้วกันเพราะฉะนั้น 1,000 ก็คือไขมันแค่100กรัมแค่นั้นเอง
อ่า ไขมัน100กรัม
100
ไขมัน 100
แต่
กรัม
กรัม
น้ำหนักที่อยู่ในเราเนี่ยบวกไขมันไปแล้วบางทีหลายกิโลกรัม โอ้
เอาไม่ออก
ตายแล้วแล้วจะเอาออกไปยังไงหมดเลยเนี่ยฮะ
ครับผม เอาก็ต้อง burn ครับจริงๆการ burn เอานอกเรื่องนิดนึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
การออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญไขมันครับ
ครับ
อยากจะบอกว่า30นาทีแรกนะครับ
ครับ
เป็น30นาทีแห่งความว่างเปล่า
และ
เวลาเราออก
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรคือเหนื่อยก็จริง
กำลัง ก็คือ ในเลือดเรามีน้ำตาลมีพลังงานมีทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับนี่ยังไม่นับรวมถึงของสะสมเลือดน้ำตาลอะไรทำนองนี้นะครับจะใช้ได้ระยะเวลา30นาที
ครับ
ขึ้นไปแล้ว
อือฮึ
จะวิ่งก็วิ่ง30นาทีแรกเนี่ยยังไม่ได้แตะต้องอะไรที่สะสมอยู่เลย
โอ้
อืม
เอาที่เรามีไหลเวียนอยู่ในตัวนี่แหละ
จริงๆจริงๆอันนี้
ปกติ
เอามาเผาก่อน
หลักการนี้พอรู้ว่าพวกถ้าหากว่าเข้ายิมเข้าฟิตเนสเนี่ย
เขาก็บอกอยู่
ครับ
เขาจะทราบว่ามันต้องวิ่งเกิน
ให้วิ่งเกินไป 40
30นาทีแรกเนี่ย
25-30 นาที
40
ฟรี
เออ
45
นาทีที่31เราก็จะได้1นาทีของการเอาของสะสมมาใช้
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนาทีที่32เราก็จะออกกำลังกายได้แค่
ฟังแล้วดูเหนื่อยเหนื่อย
2 นาที
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรามี30นาทีวันนี้กรุณากัดฟันต่ออีก30นาทีเถอะ
มันไอส่วนที่ได้มันอยู่ข้างหลังหลังนี่เอ
มันอยู่ข้างหลังครับมันอยู่ต่อที่คือนาทีที่
อ
โอ
31เป็น้นาทีที่เริ่มได้นะครับบางคนออก15 นาทีพอแล้ว
โอ้ยแค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะ
สู้กับพลังของใจตัวเองด้วย
ครับ
อ่า
นะฮะสู้กับพลังของกายตัวเองด้วยโอ้โห
แต่มันต้องค่อยๆฝึกไปมันจะได้เพิ่มความทนทานได้นานอีกนานอีกเรื่อย
หลายอย่าง ครับ ใช่
แต่จริงๆแล้วร่างกายของเราก็เล่นตลกครับ
ครับ
เวลาเราฝึกเล่นคนเดียวเนี่ยร่างกายเราทนทานจริง
ๆ <laughs> ยังไงคะ
ครับ
นะครับ เลือดพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างไขมันในสะสมในเลือดมันก็มากขึ้นกว่าเดิม
อืม
พอร่างกายเราเริ่มรู้เนี่ยเอาไอ้นี่ เดี๋ยวมันต้องเล่นนาน
อ่าฮะ
อ๋อ
เตรียมพลังงานให้ก่อนเลย
เอา
มันดันรู้ดีอีก
<laughs> ครับรู้เพราะเดี๋ยวนี้30นาทีอ้าวนาทีที่31ไม่มีสะสมแล้วร่างกายเตรียมไว้ให้ในเลือดแล้วสะสมยังไม่ได้กระดิก
โอ้จากอะไร
เรียนรู้
จากที่เรา หิวอะไรเงี้ยนะฮะเรากินบ่อยขึ้น
เราทานก่อนกินบ่อยขึ้นแล้วร่างกาย preserve ไว้ครับ
โอ
แทนที่จะเอาไป้สะสมไว้ไม่สะสมเก็บไว้ในเลือดก่อนเดี๋ยวมันต้องใช้เดี๋ยวมันต้องใช้
เรื่องนี้
ร่างกายเราเครื่องจักรมหัศจรรย์
เรื่องนี้ต้องขยาย
ครับ
<laughs> ของหมอต้นฮะ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันหน่อย
ยินดี
เรื่องนี้ต้องขยายนะฮะ
ครับ
โอ
น่าสน้ใจ
เออร่างกายเราตลกจริง
มัน
เฮ้ย
แต่ว่าเขาเป็นกลไกการอยู่รอดของมนุษย์ต้องเป็นอย่างนี้
ขอค่ะ
นะครับเขาก็พยายามเตรียมตัวเบรกไว้เอ้าวันนี้ก็คือนักกีฬาถ้าเกิดเรารู้จากคำว่าอ่อนซ้อม
ๆครับ ครับ
ถ้านักกีฬาซ้อมทุกวัน
ครับ
เวลาเล่นมันจะไม่เหนื่อยเพราะ
อ่า
ค่ะ
ร่างกายเตรียมเอาไว้เต็มที่แต่เมื่อไหร่
ครับ
อ๋อ
ก็ตามที่อ่อนซ้อมโอ้พอเลย30นาทีพลังงานเตรียมหมด
ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
แล้วอะ
อย่างนี้นี่เอง
เอาเป็นว่าบทสรุปเดี๋ยวเรื่องนี้ขยายนะครับคุณผู้ชมมันมีรายละเอียดเยอะ
ครับ เยอะมากครับ
บทสรุป กินน้อยช่วยได้
กินน้อยช่วยได้ครับกินน้อยอยู่นานเพราะกินน้อยแล้วเราจะไม่มีของสะสมมาก
ครับ
เมื่อไม่มีของสะสมมากร่างกายไม่ต้องเสียทรัพยากรในการเรียบเรียงของที่ไปสะสม
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ไม่เป็นกังวลของสะสมก็คือจะต้องดึงพลังงานมาใช้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วมันจะเป็นของเสียเวลาที่มันไม่ได้ใช้
อืม
บางทีไม่ได้ใช้นานมากตายซากคาที่อยู่ในที่สะสม
เออ
กลายเป็นของเสียที่ไม่มีวันได้ร่างกายขจัดออก
<laughs> ได้ออกไป
ครับ
ถึงเวลานะครับวันใดวันหนึ่งเกิดกลายพันธุ์ขึ้นมา
อ
เป็นอะไรได้
ืม
จากเซลล์ดีๆกลายเป็นเซลล์ไม่ดีเซลล์มะเร็ง
บ้างคะ นี่แหละ
มีผลทันที
ทันทีเลยครับ
ชัดเจนเลย
แห
ครับผม
นะครับอ่ะ
ม
หมอต้นกินอาหารเจไหมครับ
ช่วงนี้
ผมกิน general ครับ
กินเจแล้ว
เรื่องทั่วไป
<laughs> ผมกินทั่วไปนะครับ
ทุกอย่าง
กินทั่วไปคือไม่เลือกไม่เลือก
ไม่ผมไม่เลือกครับ
คือรับประทานได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วนะครับการกินเจบอกได้เลยว่า
ครับ
ถูกตั้งขึ้นออกมาด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์
ครับ
ค่ะ
นะครับเราเลือกหนทางละเว้นชีวิตสัตว์
ใช่
ครับ
เราถึงทานพืชอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
แต่เจตนาอันบริสุทธิ์นี้ครับปัจจุบันถูกแปลเป็นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์เราจะเห็นว่า
ค่ะ หลายๆอย่าง
เฮ้ยอาหารเจทำไมมันมีกุ้งวะ
ต้องมีกลิ่น
ทำไมมันมีหมูทำไม
เคี้ยวแล้ว
เออเออ
มันมีต้องมีเนื้อ
สัมผัส เหมือน
เฮ้ย
อืม
จัง
คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าทำไมคุณต้องกินเจ
ครับ
นะครับ คุณจะละเว้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมบอกเอ้าขอโทษครับผมเอาผักมาทำเป็นผมเอาเนื้อหมูมาทำเป็นผักเนี่ย
อ่าฮะ
ผมก็ได้บุญไหม
เออ
แล้วคุณเอาแป้งเอาอะไรมาทำเป็น
อืม เลียนแบบ
เนื้อสัตว์ คุณกินคุณได้บุญไหมใจคุณอยู่ที่ไหน
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็เวลาสิ่งที่บิดเบือนนะครับเจตนารมณ์อันนี้เอง
ครับ
ค่ะ
คุณอยู่ๆทุกเนื้อสัตว์ครับถ้าเป็นเนื้อสัตว์ปลอมทำมาจากแป้งหมดเลย
ครับ อ
แป้งล้วน
แป้งเพียวๆแป้งนวด
ืม
ๆที่เขาบอกว่ามันเป็นโปรตีนมาจากถั่วอย่างเงี้ย
แล้วก็นวดอีก มัน base ด้วยแป้งครับ
คุณหมอคะ
base on แป้งครับไม่
มันยังไงก็ต้องมีแป้งด้วย
คือถั่ว
งั้นไม่มี
อยู่ดี
มันไม่อยู่ตัวใช่มัน
ตัวจับ มันร่วนหมดเลย
ใช่
นะครับคุณต้อง
เหมือนขนมที่เป็นขนมถั่วล้วนๆเนี่ย
ไม่ได้
มัน
มัน
ครับ
จับแล้วยุ่ยๆแต่ถ้าผสมแป้งเข้าไป
ไม่เกาะกัน มันจะมีตัวหนืดอยู่
มันอยู่ ใช่
ใช่ครับเขาเรียกว่าตัวเขาเรียกตัวประสาน
อืม
ครับ
นะครับเสร็จแล้วไอหมี่กึ่งที่ยิ่งกัดยิ่งอร่อยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับผ่านการนวดเป็นสิบสิบร้อยร้อยหน
อืม
ไอแป้งขนาดนี้นะครับนวดลงมาเหลือเส้นขนาดนี้
อ๋อ อ๋อ
คิดดูว่าแป้งมัน
มันอัดเข้าไป
โอ้ยมันแน่นมากยิ่ง้กัดแล้วเด้งดึงเหมือนลูกชิ้นปลาเนี่ย
โอ เออ
อ๋
ครับ
โอ้ยเขานวดแล้วนวดอีกนวดนวด
อ
โอ
นวด้ แล้วแป้งมัน concentrate มากๆนะครับ
ครับ
เข้มข้นมาก
ทานหมี่กึ่งอันนั้นคำเดียวเท่ากับทานข้าวสวยไปจานนึงอะ
ว้าว
โอ้
โอ้โหแล้วคุณทานคำเดียวไม่ได้อิ่มครับ
ครับ
ไม่อิ่มใช่ค่ะ
มันไม่อิ่ม
ครับ
มันต้องให้อยู่ท้อง
คือเจตนาเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เข้าใจอย่างที่หมอต้นบอกนะครับคือหลายที่ก็เอาใจผู้
ครับ
ดัดแปลงเยอะ
บริโภค ก็ไปทำมาเป็นสเต็กบางชิ้นเนี่ยบางทีผมไปร้านอาหารบางร้านนะฮะผมก็ชอบกินอาหารมังสวิรัติอาหารเจ
ครับ
พอไปถึง โอ้อะไรเนี่ยเมนูสเต็กเนื้อ
เจแต่เจ
นิวซีแลนด์แต่เจนะ
เจ
ครับ
ผมก็สงสัยผมก็ยังถามอยู่ว่าตกลงอันนี้มันเป็นเนื้อจริงๆหรือว่าเป็นอะไรเพราะว่าพอมาถึงเนี่ยผมมองไม่ออกเลยว่าตกลงอันนี้มันเป็นผักหรือว่ามันเป็นอะไร
นะ อ่าน่าแหละ หน้าตามันดูเหมือนมากใช่ไหมคะ
ครับ
มันเหมือนมากฮะและรสชาติขอโทษนะฮะ
นั่นสิครับ
กลิ่น
รสชาตินี่ไม่แตกต่างฮะ
กลิ่นมาด้วย
มัน จะมีอยู่นิดเดียวเองที่รู้สึก
แล้วผมก็ถามหน่อยนึงแล้วคุณจะทานเจทำไมอ่ะ
โอ้ ก็นั่นน่ะสิครับ
ก็น่าน่ะสิ
ผม
ถ้ามันเป็นอย่างนี้คุณทานผักเพื่อคุณล้างจิตใจทำจิตใจให้สงบทำจิตใจว่าคุณจะไม่เบียดเบียน
ครับ
เป็นบุญ
เห็นเป็นผักอย่างนี้นะครับ
เอ
นั่นน่ะสิ
อ
ทานให้แบบเขาคิดมาอย่างนี้เพื่อเป็นเจคุณก็ทานเป็นผักไปเถอะยิ่งทานผักนะครับ
ครับ
ค่ะ
ยิ่งได้อะไรมากมายอย่างที่บอกไปในเบรกแรกใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
โอ้โหเราเคลียร์ของที่สะสมในร่างกายเป็นปี
ครับ
นะครับใช้ไฟเบอร์จากผักล้วนๆเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม
เคลียร์ออกนะครับอาหารเจที่ต้องห้ามมากๆเลยคือข้าวสวยข้าวขัดขาว
ครับ
อืม
ถ้าทานเข้าไปนะครับอย่างที่บอกนะครับหน้าเจทีไรคนไข้เบาหวานของผมจากที่เคยคุมน้ำตาลได้
โอ้
เออ
นะครับ120 130 140ประมาณนี้คุมได้มาทั้งปีพอเข้า
ครับ
พอเจอฤดูกาลเจ
เจปุ๊บ กระโดดไปเป็นร้อยเลยครับจาก100กว่าขึ้น200กว่าเลย
โอ้
ทะลุ
อัตโนมัติครับทุกปีครับ
โอ้
เป็นอย่างนี้กันทุกคนเลยเหรอคะ
เพราะว่าแป้งครับ
โอ
แป้ง
นะครับ
้
ที่อยู่ในข้าว
แป้งที่อยู่ในข้าวเนี่ยไม่เท่าไหร่อยู่ในกับข้าว
ในกับข้าวด้วยไอตัวแปลกๆทั้งหลาย
นะครับ แล้วน้ำมันพืชครับ
ครับ
สองอย่างที่อันตรายคือแป้งที่อัดมาเพื่อเลียนแบบเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ
แป้งน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้อันตรายที่สุดตัวที่ 2ที่อันตรายลงมาคือน้ำมันพืช
อืม อื
น้ำมันพืชใส่
ม
น้ำมันพืช
กันเยอะทีเดียวล่ะ
โอ้โหอย่างที่บอกไขมัน 1 กรัม
ทั้งผัดผักอะไรนะ
ได้ 9กิโลแคลอรี่
โอ้โห
มันแผลบ
อาหารเจบางมื้อนะครับ คุณทานมื้อเดียวคุณได้พลังงานทั้งวันเลย
โอ้
ๆอ๋อ
1,200 กิโลแคลอรี่อยู่ในอาหารเรียบ้ร้อย
โอ แต่ไม่หมดนะเขาต้องเก็บไว้ด้วยซื้ออาหารเจ
แล้วมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะคือทานเจแล้วมันไม่ค่อยอยู่ท้องอ่ะมันบางคนเขาก็จะทานตุนตุนไว้จะได้มีแรง ไม่งั้นกินเจแล้วมันไม่มีแรง ต้องกินให้เยอะขึ้นไปอีก
ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดอีกต่างหากนะครับอาหารเจเนื่องจากมีแป้งเยอะปกติเราจะทานหลากหลายใช่ไหมครับมื้อหนึ่งมีผักมีโปรตีนมีแป้ง
ค่ะ ค่ะ เนื้อสัตว์
ครับ
นะครับ
อืม
พวก ผักเนี่ยไม่มีพลังงานอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับมีแป้งกับโปรตีน
โปรตีน
แป้งปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะใช้พลังงานจากแป้งขึ้นมาก่อน
ครับ
อืม
นะครับเพราะพลังงานจากแป้งเนี่ยให้ได้ง่ายกว่า
ครับ
พอพลังงานจากแป้งมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าเราได้พลังงานจากแป้งประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ครับ
จบเรียบร้อยคราวนี้โปรตีนเริ่มย่อยแล้ว
อ่าฮะ
จาก1ชั่วโมงครึ่งที่เหลือเป็นหน้าที่ของโปรตีนที่จะให้พลังงานกับร่างกายแต่นะครับในอาหารเจแป้งล้วนๆนะครับ
ค่ะ
อืม
แป้งเนี่ยเวลาเข้าสู่ร่างกายแล้ว
ครับ
ย่อยง่ายแล้วเป็นแป้งที่ไม่มีกากใยใดๆเลย
อืม ครับ
นะครับเราทานเจเราต้องทานข้าวที่เป็นพวกข้าวกล้องธัญพืช
อืม ซ้อมมือ
ครับ
เสามือหรือข้าวอะไรก็ตามที่มันมีเยื่อบางๆหรือถั่วทุกชนิดนะครับ
ค่ะ
ที่ยังมีเยื่ออยู่อย่างถั่วเขียวเนี่ยเราไม่ต้อง
อ่าฮะ ครับ
มีเปลือกมีเยื่อ
แกะเยื่อออกมีเปลือกมีเยื่อนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
อืม
ฟิลเตอร์หรือตัวกรอง น้ำตาลอย่างดีที่สุดเท่าที่ธรรมชาติจะมีให้มนุษย์
อะฮะ
นะครับ
อ๋อ
เวลาเราทาน พวกอาหารเหล่านี้เข้าไปถั่วที่มีเปลือก
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
เวลาร่างกายจะดูดซึมน้ำตาล
ครับ
ซึ่งย่อยแล้วว่าดูดไม่ได้ไอ้เปลือกนี้มันคั่น
อะฮะ คือมันไปอ๋อมัน
กันไว้ให้บังให้
บล็อกเฮ้ยมันบล็อกแทนที่จะดูดเสร็จ
ป้องกันไว้
อ๋อ
ภายในเวลาครึ่งชั่วโมง
ครับ
ฉันบังอยู่
3 ชั่วโมงโดนบังกว่าจะ
อ๋อ
แล้วก็ไปแล้ว
ดูดหมดดูดหมดดูดหมดนะครับพลังงานก็จะเข้าสู่ร่างกายได้แบบคล้ายๆทีละเล็กทีละน้อย
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับคุณทานพวก
ข้าวขาวนอืม
เนื้อสัตว์ข้าวขาวเนื้อสัตว์ปลอมที่ทำจากแป้งอัดอัดอัด
ครับ
เนื้อสัตว์ปลอมอ่า
อัด มานะครับ
ไม่มีอะไรมาป้องกันมันไว้เลย
มันดู
ไปล้วนๆเลย
ดน้ำตาลได้ทีเดียวพรวดทีนี้มันยังไม่จบแค่นั้นครับพอ
ครับ
ค่ะ
ดูดน้ำตาลทีเดียวพรวดเนี่ยกระแสน้ำตาลในเลือดมันสูง
ค่ะ
อยู่ๆมันสูงปี๊ดขึ้นมา
อืม
อินซูลินครับตับอ่อนเดือดร้อนเลยครับเอาให้
อืม อา
มาแล้ว
กูเป็นเบาหวานอยู่วะ ซัดน้ำตาลมาขนาดนี้
โอ้โ
ทำยังไง
<laughs>
ฮ
ล่ะ
ทำยังไงล่ะเนี่ยก็เต็มที่ครับแบบว่าคนขาเดี้ยงให้วิ่งอ่ะ อินซูลินคนตับอ่อนในคนที่เป็นเบาหวานเขาแย่อยู่แล้วก็
ก็เหนื่อยอยู่แล้ว
อือฮึ
กว่าจะผลิตออกมาอินซูลินได้ทีละจิ๊ดทีละจิ๊ดนี่มันเหนื่อยมาก
ครับ
คราวนี้คุณโหลดน้ำตาลเข้าไปอยู่ๆมันขึ้นมหาศาลนะครับโอ้โหฉีดไปตับอ่อนเกือบพัง
เออ เจองานหนักขึ้นมาเลย
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นหลังเจนะครับประมาณ 2-3 เดือนกว่าตับอ่อนจะ
ครับ ครับ
ฟื้นฟู
ฟื้นฟู
หมอต้นครับน่า
โอ้ตาย
มันเหนื่อยมาก
สนใจมากๆแล้ววันนี้คนที่รับประทานอาหารเจอยู่เรามาเลือกรับประทานอาหารเจที่ถูกต้อง
ตาย ค่ะ
วิธีการรับประทานที่ถูกต้องเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ป่วยเบาหวานด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
น่าสนใจทีเดียวพักสักครู่ครับ
Secure, you can rest your mind assured that I'll be loving you always. As no
วันนี้ชีวรักษ์อยู่กับคุณหมอนิพันธ์พงศ์พานิชนะครับซึ่งเรื่องราวของเบาหวานเนี่ย
อ
ครับ
คุณหมอืนี่คลุกคลีอยู่กับแวดวงของผู้ป่วยเบาหวานเยอะนะ
ม
ปีที่แล้วผมรักษาคนไข้เบาหวานอย่างเดียวเกือบ 20,000 รายครับ
โอ้โห
โอ้โห เยอะมากเลย
ส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ครับคุณหมอ
อายุตอนนี้ยิ่งอยู่นานยิ่งเป็นเด็กลงเด็กลงครับเมื่อก่อน
เออ
อ๋อเป็นเร็วขึ้นสูงอายุ
คนจะเป็นเบาหวานนี่ สูงอายุ 50-60 ถึงค่อยเป็น
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ 20 กว่านี่เริ่มแสดงอาการแล้วครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นครับ
โอ้โห
เขาบอกว่า
อาหารอย่างเดียวเลยครับ
การกินเลย
อาหารอย่าง
อาหารอย่างเดียวเลยครับ ทุก
อวัยวะของร่างกายเราเนี่ยส่วนหลักๆเคยได้ยินมาเขาบอกว่าตับเนี่ย
ตับอ่อน
ตับอ่อนเนี่ยมีผลโดยตรงเพราะว่าตับอ่อนผลิตอินซูลิน
ครับผม ถูกต้องครับ
แต่จริงๆแล้วอาหารเนี่ยมาหนักกว่า
อาหารนี่แหละครับ
ไม่ใช่ความพร่องของตับอย่างเดียว
คืออย่างง่ายๆสมมุติว่าเรามีแขนที่แข็งแรงมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
เราสามารถยกอะไรก็ได้
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามีอะไรให้เรายกทุกวันทุกวันโดยไม่ให้เราพักเลย
เออ
อืม
แข็งแรงขนาดไหนก็ไป
ก็เพลียได้เหมือนกัน
เออ
ตับอ่อนของเรานะครับ
ครับ
ถูกออกแบบมาให้อยู่กับร่างกายประมาณ100 ปีสามารถผลิตอินซูลินได้100
อือฮึ
ปี
ครับ
ค่ะ
แต่ร่างกายเราลืมคำนวณว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ย เรากินอาหารที่กว่าจะให้ตับอ่อนหลั่งอินซูลินเนี่ยเดือนหนึ่งจะมีสัก 5-6 ครั้ง
ครับ
เดี๋ยวนี้วันละ
อ๋อ
5-6 ครั้งที่ตับอ่อนต้องหลั่ง
โอ้โห
โอ
อินซูลิน
้
ไม่ใช่ว่าทุกวันแต่วันวันละ5-6 ครั้งเลยเหรอคะ
ทุกมื้อที่ทานทุกน้ำอัดลม ทุกชาเขียวที่ดูด
โอ้โฮ
ตับอ่อนเริ่มหลั่งหมด
โอ้โฮ
จากแต่เดิมไม่เคยหลั่งไม่ต้องหลั่งเลย
ครับ
อย่างที่ผมบอกเราทานธัญพืชอย่างเราทานข้าวโพดไปฝักหนึ่งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทราบไหมครับ ตับอ่อนแทบไม่ต้องหลั่งเลย เพราะว่าข้าวโพดเนี่ย
สบายสบาย
มันมีอย่างที่บอกมีฟิลเตอร์มีกากเยอะ
ครับ
มีกาก
อะฮะ
กว่าจะดูดหมดเนี่ยผ่านกากผ่านอะไรเนี่ยใช้ระบบควบคุม
ใย
เขาเรียกว่า regulator น้ำตาลของร่างกายอย่างเดียว
ครับ
ยังไม่ต้องพึ่งอินซูลินเลย เดี๋ยวร่างกายมันก็
อาๆ
อ๋อ
เอาน้ำตาลไปจัดสรรของมันเสร็จ ตับอ่อนอยู่เฉยๆนอนสบายๆ
ครับ โอ้
โอเคเลยอะ
จนกว่าจะวันหนึ่งเราไปโอ้ยเจออ้อยท่อนขนาดนี้ กินไว้กินอ้อยหมดเลยน้ำตาลโหลดเข้าไปเยอะเอาตับอ่อนเพิ่งจะตื่นขึ้นมาทำงาน
อ้อย
คือตื่นขึ้นมาทำงานมันเฟรชชี่ยัง
อา
ค่ะ
ไม่เคยทำอะไรเดือนนี้ยังไม่ทำงานเลยตับอ่อนเจออ้อยแค่นี้โอ้ยกวาดน้ำตาลเรียบ
ครับ สบาย
สบาย
หมู
เออ
อ่ะเดี๋ยวนานๆทีไปเจอเค้กสักก้อนหนึ่งเอากินเค้กไปตับอ่อนเอาตื่นขึ้นมาทำงานเอาสบาย แต่วันนี้ครับตื่นเช้าขึ้นมาขนมปัง
โอ้ ครับ
ตับอ่อนทำงานแน่นอน
เออ มา
อะฮะ
เจอขนมปังเข้าไป
แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ ตอนเที่ยงก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้โฮ
แป้งเส้นเลย
เส้นทั้งนั้นเลยครับ
อะฮะ
เอาตับอ่อนทำเอาตื่นมาทำครับตอนเย็นครับ
แป้ง
full course ครับข้าวจานขนาดนี้
บุฟเฟ่ว่าไป
โอ้โฮบางคนกินข้าวเยอะด้วย
2ตับอ่อนทำอีกแล้วครับ บางคนนะครับนี่คือ3มื้อ3มื้อหลักที่ตับอ่อนต้องทำงาน
ครับ
ค่ะ
บางทีตอนมื้อ
ระหว่างมื้อ
บ่ายๆ มีไอติม
เออเออเออ
อะฮะ
นะครับมีอาหารว่าง
เออ
ซึ่งก็ตับอ่อนทำงานอีก
ครับ
ทั้งนั้น
อาหารว่างทุกชนิด ตับอ่อนทำงานหมดเค้กไอติม
โอ้โฮ อะฮะ
ทุกอย่างนะครับพอเสร็จแล้วกลางคืนก่อนนอนครับ
ครับ
บางทีซดขนมหวานนี่ตับอ่อนก็เริ่มทำอีก
เออ
อ๋อ
วันหนึ่งทำ5ทีจากแต่เดิมโบราณโบราณปู่ย่าตายายตับอ่อนเดือนหนึ่งมันบางทีทำงาน3ครั้ง
ครับ
อืม
สูงสุดทำงาน3ครั้งต่อเดือนกับวันละ5 ครั้ง
อื ม ครับ
วันละ5ครั้งปีเดือนหนึ่งทำ150ครั้ง
ครับ
คือมากกว่าเป็นร้อย หลาย
โอ้
อ
สิบเท่า แล้วตับอ่อนจะอยู่ได้ยังไง
ื ม
ธรรมชาติไม่ได้คำนวณมาว่าตับอ่อนมันจะต้องทำเยอะขนาดนี้นะ
ค่ะ
ครับ
มันได้คำนวณมาก่อนเลย
คือ เราจะนึกถึงว่าโอ๊ยมันทำงานเยอะๆเนี่ยมันจะแข็งแรงสิ
ไม่ใช่
มันต้องมี
โอ้เหมือน
แล้ว
เวลาพักผ่อน
ให้เขาพักด้วย
กล้ามเนื้อเรายังต้องพักเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
นะครับ
นักกีฬายังไงมี
เราก็ล้าได้
วันเล่นมีวันพักครับ ต้องพัก
ครับ
ค่ะ
พักนี่สำคัญเท่ากับการวอร์มการเล่นการฝึก แล้วมันต้องพักเพื่อ
ใช่ ครับ
อืม
ฟื้นฟูครับ
อย่างนักกีฬาเนี่ยผมคลุกคลีกับพวกเล่นกล้าม
ครับ
เขาบอกว่าวันหนึ่งต้องพักวันหนึ่งนะ
ถูกต้องครับ
คือออกกำลังกายวันหนึ่งกล้ามเนื้อส่วนไหนอีกวันหนึ่งต้องพักคุณเล่นต่อเนื่องไม่ได้นะครับ
วันเว้นวัน สลับกันไป
โทรมครับเพราะว่า
โทรมเลยนะครับ
เวลาเล่นอะไรออกกำลังกายมากๆนะครับ กล้ามเนื้อจะถูกทำลาย
ครับ
เพื่อสร้างใหม่ให้มันดีกว่าเดิมแข็งแรงกว่าเดิมมากกว่าเดิมแต่ถ้าเล่นแล้วไม่ให้เวลาเขาสร้าง
ครับ อืม ครับ
แล้ววันเล่นอีกมีแต่สูญเสียลงเรื่อยๆ
อ
โอ้โฮ
ฝ่อลงเรื่อยๆครับ
ืม
แต่หดหู่เหลือเกินพอคุณหมอพูดมาอย่างงี้นึกถึงคือผมภาพเจนตามากสำหรับชีวิตผมนะ
ค่ะ
ครับ
เด็ก เล็กๆเนี่ยบางทีแล้ว
ครับผม
แม่ก็เห็นว่าลูกอยากกิน
ครับ
น้ำอัดลมเนี่ยนะก็ซื้อให้ลูกกิน
ตับอ่อนทำงานเลย
อ่ะ
จัดให้
เป็นรางวัล
เดินไปห้าง
ครับ
มีขนมนะฮะเต็มหมดหอมชุยเลยอ่ะกินไหมลูกซื้อให้ลูกกินอีก
กินไหมลูก
ครับผม
โดนอีก
อืม
นะ
มัน
และยังไม่รวมจังฟู้ดที่มีไขมัน
อื้อหือฟา
มากมายนะฮะ
สะดวกไง
สต์ฟู้ดนี่แหละครับ
ของทอดของอะไรต่างๆโอ้
โอ้โห
โอ้โหถึงว่าไง
โห ฉะนั้นเด็กเด็กรุ่นนี้ถึงรับไปเยอะ
เยอะมากครับเพราะฉะนั้นตับอ่อนเขาถูกทำลายถูกใช้งานเยอะตั้งแต่เล็ก
ครับ
ค่ะ
ตับอ่อนยังมีโอกาสเติบโตเป็นตับอ่อนที่สมบูรณ์เลยครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
โดนอัดอินซูลินให้หลั่งทั้งวันทั้งวันทั้งวัน
อื
ครับ
ม
เพราะฉะนั้นดูเด็กง่ายๆครับสมัยนี้เด็กที่ตับอ่อนเริ่มพังดูที่คอ
เป็นยังไงคะ
จะมีคล้ายๆปลอกคอดำเลย เด็กที่เริ่มอ้วนหน่อยดูที่ปลอกคอหลัง
อ๋อ
อ๋อที่แบบคอดำอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะตรง
นะครับ ใช่ครับเด็ก
เออ
ที่เหมือนเป็นรอย
คอดำถูยังไงก็ไม่ออกอันนี้คือตับอ่อนของเขาแย่แล้วเขากำลังจะเป็นเบาหวาน
อ๋อ ครับ
ๆอ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ลองเช็คเช็คสิ
เช็คนิดนึง
มีลูกมีหลานนะลองดูที่คอ
ฮะ อืม
ครับผม
ฉะนั้นวันนี้การรับประทานอาหารที่ถูกต้องเนี่ยคุณหมอฮะถ้าจะให้แนะนำ
เขาเรียกว่าทานเจสำหรับเบาหวานนะครับ
คนเบาหวานทานเจได้ไหมคะ
ทานได้ครับคนที่เป็นเบาหวานคุณสามารถทานเจได้
เจได้ เจได้นะครับ
ค่ะ
คุณกลับไปสู่ยุคที่ว่าทำไมต้องทานเจกลับไปสู่ยุคที่ว่าทานเจเพื่อหลีกเลี่ยงการฆ่าสัตว์เนื้อสัตว์ต่างๆคุณทานเจในสภาพของผัก
อือฮึ
อืมผัก
เห็นเลยว่าเป็นผักนะครับ
ค่ะ ผักจริง
ผักจริงๆ
ได้เรื่องได้เรื่องจุดประสงค์หลักๆและจุดประสงค์สำคัญของ
ครับ
ๆค่ะ
การรับประทานเจด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
คุณทานไปเป็นผักคุณไม่ได้ทานเป็นเนื้อที่
ปรุงแต่งมา
คือก็กิเลสอีกอะ
อ่ะ
อืมอืมอืม
คุณจะเอาอร่อยไปไหนอะคุณนี่คุณทานเจนะครับ
เออ
ค่ะ
เออ
ครับผมอ่ะเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ผักเนี่ยผักให้เห็นเนี่ยจะสุกหรือว่าจะลวกจะทอด
ผักแนะนำ
เพราะผักที่เห็นคุณมีไฟเบอร์อยู่ข้างในแน่นอน
ไม่เป็นไร ครับ
ค่ะ
ไฟเบอร์ที่ผมบอกล้างดีท็อกซ์ส่วน
อืม
ค่ะ
ต่างๆที่มันค้างอยู่
ครับ
และผักนะครับซึ่งเป็นวันไหนก็ตามที่คิดว่าเอ้ยไปทานกับเพื่อนหลีกเลี่ยงไม่ได้มีแต่ไอเนื้อสัตว์จำลองเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับทำยังไง
<laughs>
ทานผักขมๆครับมีผักหลายอย่างที่ลดน้ำตาลได้
อ๋อ
เออ
เรา
ที่มีรสขมเหรอคะ
ใช่ครับ
มะระ
มะระขี้นก
ครับ
ตัวนี้เด็ดสุดสะเดาน้ำปลาหวาน
โอ
โอ้
ผมอนุญาตให้ทานกับน้ำปลา
้
มัน
น้ำปลา
หวานที่เป็น
สู้กันได้
หวานได้เลย
น้ำตาลมันสู้ได้
มันสู้กันได้
โอ
ใบสะเดาสู้ได้
้ ผมชอบเลย
นะครับ
แต่
ช่วย
ฮะ
น้ำปลาไม่ได้นะ
ตับอ่อนหน่อย
อ่า
นะครับผักขมทุกชนิดนะครับที่ทานแล้วมันรู้สึกเอ๊ะขม
มีรสขม
เราจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆสะเดาทานไม่ได้ทานยังไงก็ขม
ครับ
ค่ะ
มองปู่ย่าตายายทำไมทานกันหน้าตาเฉย
อร่อย กันจังเลย
อ่าฮะ
เอนไซม์ในตัวเราครับร่างกายมนุษย์มหัศจรรย์มาก
ครับ
ค่ะ
ตอนเด็กเนี่ย นะครับน้ำดีของเราน้ำดีของตับทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาหารอะไรเราย่อยได้ตอนเป็นเด็กเพราะฉะนั้นไม่ต้องการ กองกำลังเสริม
อ
ครับ
พวกนี้จะบำรุงน้ำดีบำรุงตับบำรุงอะไรทั้งหมดนะ
ืม
อะฮะ
ค่ะ
ครับอาหารรสขมแต่เวลาเปลี่ยนไปนะครับน้ำดีของผู้ใหญ่
ครับ
ไม่เหมือนน้ำดีตอนที่ยังเป็นเด็ก
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำดีในผู้ใหญ่กระพ้องกระแพร่งตับเริ่มอยู่กับเรามา
อืม ค่ะ
40-50 ปี
เริ่มนานขึ้น
อะฮะ
ร่างกายเราเปลี่ยนเอนไซม์ครับจากลิ้นที่รับรสขมแล้วมันขม
ครับ
กลายเป็นลิ้นที่รับรสขมแล้วมันหวาน
เอ
เอออ๋อเปลี่ยนไป
อมิน่าล่ะ
ครับผม
ถึงกิน
เด็กๆไม่
เปลี่ยน
คล่องกันเลย
ค่อยกินไงเออจริง
เด็กๆกินไม่ได้ขมก็คือขมจริงๆ
จิ๊ดเดียวขม
ๆครับ
เขาขมจริงๆ
แล้ว
ครับ
อืม
แต่ผู้ใหญ่ทานแล้วอร่อยหวานจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่าไปบังคับเด็กที่วัยยังไม่ถึง
อ๋
ครับ
เขาขมจริงๆครับขมจากใจเลยครับ
อ ค่ะ
อะฮะ
ไม่ใช่ว่าแกล้ง
โอ้แต่ผมก็กินขมนะแต่ผมทนได้
ไม่ได้แกล้ง
อ๋อ
ผมยังเด็กอยู่
อ่ะมีให้ทานผักจริงๆแล้ว
<laughs> เออ
ทานผัก
ก็ผัก
ทานผัก
จริงๆ
ที่มีรสขม
จริง
ผักที่มีรสขมครับถ้ามื้อไหนก็ตามนะครับเลี่ยงไม่ได้
ค่ะแล้วมีอะไรอีก ค่ะ
ให้ทานผักมีรสขมคู่กันเพื่อไปเสริมการทำงานของตับและตับ
ๆครับ
อืม
อ่อน
อือฮึ
ค่ะ
ย่อยแป้งมหาศาลจำนวนขนาดนั้นย่อยน้ำตาลขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
น้ำมันพืชครับ
อืม
กรุณาเลยครับกรุณาเลยน้ำมันพืชกรุณาใช้แบบ virgin ทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
virgin ก็คือคั้นมาแล้วสดๆอย่างนั้นแหละน้ำมันพืชทุกชนิดนะครับ
ผ่านความร้อน
จะต้อง เขาเรียกว่าจะต้องไม่ผ่านการปรุงแต่ง
ครับ
ค่ะ
น้ำมันพืชจะหืน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาบีบเวลาหีบเวลาอะไรออกมาแล้วอยู่ได้ไม่นาน
ครับ
อย่างมากอาทิตย์เดียวตอนเปิดสัมผัสอากาศแล้วมันจะเริ่มหืน
ค่ะ ก็จะไปแล้ว
มันจะไปหาได้จากไหนครับคุณหมอเออ
อันนี้ผมทิ้งไว้ให้คิด <laughs> นะครับเพราะว่าผมกำลังจะบอกว่าน้ำมันพืชทุกอย่างที่ขายกันในท้องตลาดตอนนี้
เออนั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ครับ
เก็บได้นานเชียว
ผ่านการ hydrogenase มา
อา
คุณเปิดไว้เป็นปีก็ไม่หืน
ค่ะ เออ
ใช่
เพราะว่าเราใช้ไฮโดรเจนยิงเข้าไปในโมเลกุลท
จริง
ครับ
ี่ยังเป็นช่องว่างอยู่
ของพืช
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งธรรมชาติไม่มี
ครับ
น้ำมันพืชจะต้องทำปฏิกิริยากับออกซิเจนถึงจะได้หืนแล้วร่างกายมนุษย์รู้จักย่อยได้เพราะเราเป็นสัตว์กินพืช
อะฮะ
อืม
การที่พืชอยู่ในธรรมชาติจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนทำให้พืชมันหืน
ครับ
มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ตั้งแต่ โบราณมาถึงปัจจุบัน
ครับ
ร่างกายมนุษย์มีระบบย่อยแต่เมื่อไหร่
อืม ค่ะ
อืม
ก็ตามน้ำมันพืชไปทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนใน
ครับ
ค่ะ
ธรรมชาติไม่มี
ครับ
ระบบย่อยของมนุษย์ไม่รู้จัก
อืม
อืม
เอาออกไม่ได้
ครับ
อยู่ไหนล่ะ
ขจัดไม่ได้ขับไม่ได้
อยู่ที่เดิม
ใส่ในเส้นเลือดอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
ทุกน้ำมันพืชที่เข้าไปทุกน้ำมันพืชดัดแปลงที่เข้าไปในร่างกาย
ค่ะ
อะฮะ
สะสมไว้ในเส้นเลือดเพราะเส้นเลือด
โอ
อ๋อ้
ของมนุษย์มีพื้นที่เยอะที่สุดในทุก
ครับ
ค่ะ
อวัยวะนะครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วนะครับอย่างที่บอก น้ำมันพืชตัวนี้ร้ายแรงขนาดไหน
ครับ
ร้ายแรงขนาดกฎหมายอเมริกาในบางรัฐถ้าสินค้าไหนมี trans fat ยกออกจาก shelf คุณวางบน shelf ผิดกฎหมาย
ห้าม
อา
ทำอันตรายกับร่างกายมนุษย์มหาศาล
ครับ
คน
อืม
อยู่ๆจากคนดีๆกลายเป็นคนเป็นโรคหัวใจกันเกือบทั้งประเทศอเมริกา
โอ้โฮ
จากน้ำมันพืช
อ๋อ
trans fat ครับ
โอ้
ครับ
80% เพราะฉะนั้นหลายรัฐเอาออกให้หมด trans fat ต้องไม่มี
อะฮะ ครับ
Trans fat ก็คือน้ำมันพืชที่คุณวางเห็นอยู่ทุกวันนี้แหละ
ก็
เห็นกันทั่วไป
คุณก็คิดเอาเองนะฮะคุณก็คิดเอาเองว่าคุณจะไปหาจากไหน
ถูกต้องครับผมก็ไม่อยากบอกอะไรมากกว่านี้
ค่ะ
ครับ
นะสองส่วนสำคัญเลยจริงๆแล้วก็สำคัญที่สุดด้วยนะฮะ
ถูก
น้ำมันหลีก
แป้ง
ต้องครับ
เลี่ยง
และน้ำมันฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
วันนี้จริงๆแล้วถ้าหากว่าเป็นต้มจืด
โอ้โหนั่นสุดยอด
โอ้หรือ
น้ำ
นะครับ
ว่าเอาไปลวกเอาไปต้มอะไรเงี้ยนะฮะ
ใสๆนะ อ่า
สลัดน้ำใสหรือว่า
ง่ายๆไม่ต้องปรุง
กิน
น้ำพริกผักจิ้มธรรมดาที่
เยอะ
ครับ
ไม่มีกะปิเรามีหลายอย่างนะถ้าพูดกันจริงๆแล้วอะ
เต้าเจี้ยวทำได้เห็ดก็ได
โอ้ย เยอะแยะหมดเลย้
ผมทานมังสวิรัติผมก็หาทานได้ง่ายครับ
นะครับ ผักสดจิ้มกับน้ำพริกนี่มันสุดยอดของอาหารแล้วครับ
สุดยอดแล้ว อาหารไทย
คุณย่าคุณปู่คุณตานะฮะ
กินกันทุกมื้อด้วย
ครับ
น้ำพริกจิ้มน้ำพริกน้ำ
ผัก
ครับ
ผักต้มผักสดเนี่ยนะจิ้มน้ำพริกยังไม่พอบางทีบางวันไปได้ปลา นะฮะเอามาทอดเอา
ครับ
มาย่างอะไรเงี้ยนะ
ลวก
ปลาย่างครับน้ำพริกต้องปลาย่าง
ปลาย่างเงี้ยนะโอ้โหแบบ
ช่วยได้เลย
แข็งแรงจังเลย
ถูกต้องครับ
ง่ายๆแบบนี้เนี่ยแหละ
โรคไม่มีเลยแต่ปัจจุบันนี่โรคภัยไข้เจ็บเยอะไปหมดฉะนั้นวันนี้นะครับเรื่องของการกินเจคุณผู้ชมก็คงจะได้มุมมองความคิดหมอต้นเนี่ยแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้คือเขาเรียกว่าปฏิวัติแนวทางปฏิวัติความคิดของหลายคนที่คิด ในรูปแบบหนึ่งนะครับแต่
ครับ
อืม
จริงๆมันมีประโยชน์มากนะครับคุณผู้ชมครับผมชอบแนวทางของหมอต้นนะผมว่า
ค่ะ ใช่
วันนี้เนี่ยเราต้องมาใช้ชีวิตอย่างนี้เราอย่าไปใช้ชีวิตตามกระแสที่สังคมมันพาไปแล้วคุณจะเป็นอย่างไรล่ะวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็เป็นมากขึ้นอย่างหมอต้นบอก55
มากไป อืม
60เริ่มเป็นเบาหวานแต่เดี๋ยวนี้เด็ก
20 ต้น
20 มาแล้ว
20มาแล้วครับเบาหวาน
โอ้โห
ๆไวมาก
เริ่มมาเนี่ย 20
อันนี้ไม่ไหว
ไป
กว่าแล้วครับ
ไม่ไหวนะครับ
ค่ะ
ไม่ควรครับ
ไม่ควร
<laughs>
อยากจะมีชีวิตยืนยาวอยากจะมีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีไปด้วยนะครับควบคู่กับ การที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างดีๆนะครับได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็อย่าลืมแล้วกันนะครับแนวทางนี้ ซึ่งเราพบหมอต้นได้ทุกวันจันทร์
ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันต่ออีกหลายเรื่องเลยน่าสนใจมาก
นะฮะหมอต้นมาอีกเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวต้อง เรื่องนี้นะกินน้อยอยู่นานเนี่ยนะน่าสนใจมากเหมือนหนังสือที่หมอต้นเขียนเนี่ยนะ
นะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้หนังสือไปหาซื้อได้ที่ตามร้านมีนะฮะ
C1 ครับ ตามร้านขายหนังสือชั้นนำทุกที่มีหมดเลยครับ
ชั้นนำ มีหมด
กินน้อยอยู่นานรับกำจัดโรคนะฮะ 2 เล่มนะครับ
ผมออกมา 5 ไตเติ้ลแล้ว ครับผม แล้วก็มีปาฏิหาริย์สมุนไพรชุบชีวิตนะครับ
ครับ
ค่ะ
โรคเบาหวานรักษาได้ง่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็โรคสตรีนะครับโรคตกขาวประจำเดือนเนื้องอกมดลูกรักษาได้ง่ายนิดเดียว5ปกครับตอนนี้
อ่า อ๋อ
โอ้โหเยี่ยมเลย
ออกมาแล้ว
ห้าเล่มห้าเล่ม
ก็ลองไปหาชื่อของหมอต้นนิพันธ์พงษ์พานิชก็ได้
ลองหากันได้ ค่ะ
ไปที่เชลฟ์หนังสือแล้วก็บอก
ถามพนักงานเขาได้เลยนะคะเขาหาให้ได้
นะฮะผู้เขียนนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับหมอต้นครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ